เนี่ยวันนี้เราก็มาเปิดตัวกันอยู่ที่วัดถ้ำเขาโบสถ์ครับผม มาพามาเที่ยวและก็มาชม บรรยากาศอีกตามเช่นเคยครับอยู่กับผม ช่องนอนนดีเซล วันนี้พามาเที่ยวกันครับ มารับชมกันอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่วัดเขาก็กำลังพัฒนา เพิ่มเติม บรรยากาศครับผม อยากไปรับชมกับบรรยากาศกันนะ บนวัด วัดถ้ำเขาโบสถ์ครับผมนี่ ก็บรรยากาศ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวครับ วัดเขากำลังพัฒนา ดูฮะ เนี่ยก็ทางเข้า ถ้ำก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะ สาธุโพธิธรรม ครับไปครับไปรับชมกันครับ รับชมบรรยากาศในถ้ำฮะ นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่น่าเที่ยว เป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนนะฮะเที่ยวตามโบราณสถาน ที่งดงามครับดู วันนี้เราถ่ายบรรยากาศที่งดงามมาให้รับชม นี่ก็จะมี สถานที่ ก็มารับชมมาดูบรรยากาศ วัดเขากำลังก่อสร้าง กำลังพัฒนา นี่ ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับ บรรยากาศดี อยู่กับโบราณสถานนะเนาะ นี่ครับบรรยากาศในถ้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเนาะ งดงามครับงดงามอลังการ ในถ้ำครับ อยู่ที่ในถ้ำวัดเขาโบสถ์นะ ก็ขอมาเยี่ยมมาชมบรรยากาศกันได้ ดูฮะ บรรยากาศในห้องโถง เป็นโถงใหญ่ สวยงามอ่ะ สวยงามมากครับผม กับบรรยากาศ ใครก็มา ก็ขอเชิญนะมาเที่ยวมารับชมกันได้กับบรรยากาศ เนี่ยเราสายมูลสายมู วันนี้ครับมีองค์ปู่พญานาค ก็ เป็นสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม ที่น่าค้นหา ลองมาเที่ยวมาชมกันได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอันซีนที่น่าท่องเที่ยวที่น่าค้นหา เป็นบรรยากาศในถ้ำอะ สวยงามครับผม สวยงามอลังการ ถ้าใครมาได้มาเที่ยวมาชมก็อาจจะไม่ผิดหวังนะ กับการท่องเที่ยว มาชมถ้ำสวยๆนี่บรรยากาศ บรรยากาศให้ถ้ำ มาเที่ยวมาชม มารับชมบรรยากาศในถ้ำกันครับ ถ้ำวัด ถ้ำ วัดถ้ำเขาโบกนะ มากราบ พระขอพรกันได้ครับ นี่ หลวงพ่อองค์ดำ องค์ดั้งเดิม นี่ครับผม ก็มาขอนขอพรกับองค์พ่อหลวงพ่อได้ครับ ขอให้ลูกทำคลิปนี้ก็ขอให้คลิปจงปังๆด้วยเถอะ นี่บรรยากาศ ก็ยังอยู่กับผมนอนนดีเซลอีกตามเช่นเคยครับผม กับบรรยากาศ มาหามาเที่ยวมาชมจุดอันซีนของวัดถ้ำเขาโบสถ์กันครับ บรรยากาศดีฮะ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำครับผม อืมสวยงาม นี่ องค์ปู่พญานาคนี้ บรรยากาศสวยๆครับผม สถานที่วัดก็กำลัง เนี่ย บรรยากาศภายนอกสวยงามครับ มีจุด ชมวิวสวยๆครับผม นะ ขอนำเสนอกันอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนอนนดีเทลกันด้วยนะครับ